แล้ววันนี้นะคะอีฟก็จะมาแนะนำนะคะสครับแบบเจ๋งๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็นี่เป็นสครับมาร์คต้านมสดนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสครับแบบมี2รูปแบบนะ เป็นแบบเนื้อครีม แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่า เป็นลูกบอลน้ำตาลนั่นเองค่ะ แบบต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆ แล้วก็ ใช้ดีมากๆเลยนะคะเขาในช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวของเรานะคะ ให้เรียบเนียนกระชับรูขุมขนนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เลยมาชมอันแรกเลยนะคะ เป็นสครับแบบ เนื้อครีมนั่นเองค่ะกลูต้านมสดแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสครับแบบ น้ำตาลบอลนะคะ น้ำตาลบอลนี่มาเป็นลูกๆเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ดูสิ กินได้ไหม หอมมากๆค่ะ ต้องบอกว่ากลิ่นเหมือนแบบน้ำนมน้ำผึ้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะคะ หอมมากๆ ต้องบอกว่าน่ากินก็เลยว่าได้เลยค่ะ <laughs> ทำไมพูดไม่รู้เรื่องอะ น่ากินเลยแหละนะคะ เดี๋ยวอีฟจะแนะนำนะคะ ก็สครับของเราเนี่ยมีคุณประโยชน์แบบนี้นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นสครับนมสดกลูต้าเม็ดปีกนะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะ สครับได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ แล้วก็สามารถนำมามาร์กได้ด้วยนะคะ ก็สครับได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ เพื่อจะช่วยให้ผิวเนี่ย กระจ่างใส บำรุงแบบเน้นๆเลยค่ะ และตัวที่2นะคะสครับน้ำตาลโบนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นสครับแบบลูกบอลนะคะ ก็ยิ่งสครับยิ่งขาวค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ใช้เป็นประจำเลยนะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งได้เลยค่ะ จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสด้วยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็เป็น2สครับที่ดีมากๆเลยนะคะอีฟใช้แล้วแบบว่า love เลยรักเลยนะคะ ก็แบบหอมนมสดมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งกันได้เลยนะคะที่ Facebook Loccistar เองค่ะ เดี๋ยวอีฟจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็ไปลองสั่งกันเลยจ้าราคาไม่แพงจ้า คุณดีอ่ะ